ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม King Legacy ในวันนี้สุ่มได้ผลลายชายผลนันตีเจ้าทะเลจะสนุกแค่ไหนกันเนี่ยก็ต้องไปดูกันเลย เปิดคลิปมาในตอนนี้เลยละกันนะทุกคนก็อยู่ในเกม King สังกะสีเฮ้ยไม่ใช่ King Legacy ต่างหากในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำภารกิจภารกิจหนึ่งนั่นก็คือสุ่มได้ผลไลใช้ผลนันตีเจ้าทะเลเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าดวงของผมเนี่ยมันจะดีแค่ไหนกันเชียวเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าดวงของน้องอาดัมเนี่ยมันจะดีแค่ไหนกันสวัสดีแม่สาวน้อยผมสีชมพูในวันนี้เนี่ยผมขอผลอะไรก็ได้ที่มันตีเจ้าทะเลดีๆหน่อยและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการกดสุ่มไปเลยเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าผมเนี่ยจะได้ผลอะไรกันนะจะได้ผลอะไรกันนะแต่สิ่งที่ผมดันได้มาละก็เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนผมดันได้ผลยีราฟเฉยเลยเอามาทำไมวะเนี่ยและผลยีราฟเนี่ยมันตีเจ้าทะเลดีหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวมาดู skill ผลยีราฟกันเลยดีกว่านะทุกคนว่า skill ของผลยีราฟเนี่ยมันจะเท่แค่ไหนเริ่มจาก skill Z นะทุกคน skill Z นั่นก็คือการกลายร่างนั่นเองนะทุกคนกลายร่างมาเป็นยีราฟยีราฟห้องห้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยีราฟบ้านไหนมันร้องห้องห้องวะนั่นมันหมาหรือเปล่าวะเนี่ยและก็ skill X นะทุกคน และก็ skill C และก็ skill V แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนผลยีราฟเนี่ยมันจะสามารถตีเจ้าทะเลได้หรือเปล่าวะเนี่ยทุกคนก็ดูแต่ละ skill ดิและผลยีราฟเนี่ยมันก็ไม่สามารถบินได้ด้วยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าผลยีราฟเนี่ยมันจะสามารถตีเจ้าทะเลได้หรือเปล่าในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยการทำการมายืนรอเจ้าไส้เดือนทะเลแบบนี้ไปเรื่อยๆยืนรอแล้วก็ยืนรออีกยืนรอแล้วก็ยืนรออีกยืนรอแล้วก็ยืนรออีกรอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรมาเมื่อไหร่นะเจ้าไส้เดือนทะเลทำไมนานเกิดจริงๆเลยหลังจากที่ผมเนี่ยทำการรอไปสักพักนึงจนในที่สุดในตอนนี้เจ้าไส้เดือนทะเลมันก็ได้ทำการเกิดเป็นที่เรียบร้อยและผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการนั่งเรือลงเนี่ยไปหาเจ้าทะเลด่วนเลยไว้เจอกันเลยนะเจ้าไส้เดือนทะเลแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนผมรู้สึกว่าเหมือนเพื่อนเราเนี่ยมันจะหนาวยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนดูดิเพื่อนมันชักกระตุกไม่เลิกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนหนาวหรือเปล่าวะเนี่ยดูดิสั่นไม่เลิกเลยเฮ้ยสั่นเป็นเครื่องยนต์เลยนะเนี่ยโอ้โหมันก็สั่นเกินมาเลยเจ้าไส้เดือนทะเลเจอพลังผลยีราฟผมหน่อยเอาตรงๆทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าผลยีราฟเนี่ยมันจะสามารถตีเจ้าทะเลได้หรือเปล่าแต่ผมก็จะพยายามนะทุกคนมาเลยเจ้าไส้เดือนทะเลเจอพลังผลยีราฟผมหน่อยและผมก็ไม่รอช้าเลิกกันทำการใช้ผลยีราฟเนี่ยทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนคือผลยีราฟเนี่ยมันไม่สามารถบินได้มันก็เกือบตกน้ำตายนะทุกคนคือผมจะต้องทำการใช้ขาซันจิช่วยไม่งั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมตกน้ำตายแน่นอนแต่ทำไมไม่มีใครมาตีเจ้าทะเลเลยวะทุกคนทำไมมันเงียบจังวะเนี่ยแต่ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการใช้ผลยีราฟเนี่ยทำการต่อสู้กับเจ้าไส้เดือนทะเลและก็ทันใดนั้นผมก็โดนเจ้าไส้เดือนทะเลเนี่ยทำการจู่โจมก็เล่นเอาซะผมตายไปเลยก็ว่าได้ เฮ้ย ผลยีราฟเนี่ยมันก็ตีเจ้าทะเลยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตียากตีเย็นจริงๆเลย ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังจะทำการเดินทางไปตีเจ้าทะเลอีกครั้ง แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะได้ทำการฆ่าเจ้าทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าในครั้งนี้เนี่ยผมจะได้กล่อง tier อะไรกัน ขอให้ได้กล่อง tier สามทีเถอะ แต่สิ่งที่ผมดันได้มาละก็ โอ้โห ดันได้กล่อง tier หนึ่งอีกเหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมจะได้ของดีๆหรือเปล่า แต่สิ่งที่ได้มาละก็บอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรเกลือ มันก็เกลือเกิน เดี๋ยวไปดูผลปีศาจผลต่อไปผมเลยดีกว่าว่าผลปีศาจผลต่อไปผมเนี่ยผมจะได้ผลอะไรกัน แต่สิ่งที่ผมดันได้มาละก็ ผมดันได้ผลหมาป่าเฉยเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันกลุ่ม ซี พี ไนน์ ชัดๆเลยนี่ว่า ดันได้ผลหมาป่าเฉยเลยว่ะทุกคน เมื่อกี้ผมได้ผลยีราฟ มาครั้งนี้ผมดันได้ผลหมาป่าเฉยเลย มาดู skill ผลหมาป่ากันเลยดีกว่าทุกคนว่า skill ของผลหมาป่าเนี่ยมันจะเท่แค่ไหนเริ่มจาก skill Z นะทุกคน skill Z นั่นก็คือการกลายร่างนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะ เวลากลายร่างเนี่ยมันก็เท่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน และก็ skill X และก็ skill C และก็ skill V skill V นะทุกคนผมว่ามันก็เท่เอาเรื่อง skill คำรามนะทุกคนบูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้องไม่เหมือนหมาป่านะ ร้องเหมือนหมาวัดมากกว่า โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เกินไป หลังจากที่ผมเนี่ยทำการย้ายเซิร์ฟ และในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อย แต่ผมย้ายเซิร์ฟปุ๊บผมก็ได้ทำการเจอกับเกาะไฮด้าเกิดเฉยนะทุกคน แต่ว่าคนในเซิร์ฟนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำการตีไฮด้าตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะทำการเข้ามารับของเฉยๆนะทุกคน ไฮด้าผมก็ไม่ได้ตีหรอกนะ แต่ว่าผมได้กล่องฟรีๆเฉยเลยว่ะทุกคน เฮ้ย ก็ถือว่าดวงดีใช้ได้อยู่ ถึงจะไม่ได้ของอะไรมากมาย แต่ผมก็ได้มานีมานะทุกคน แต่ก็ถือว่าดวงดีใช้ได้อยู่ และก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการรอให้เจ้าไส้เดือนทะเลมันเกิดนานแสนนานจนในที่สุดในตอนนี้เจ้าไส้เดือนทะเลเนี่ยมันก็ได้ทำการเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการนั่งเรือลงเนี่ยไปหาเจ้าไส้เดือนทะเลด่วนเลย ไว้เจอกันเลยนะเจ้าไส้เดือนทะเล เจอพลังผลหมาป่าผมแน่นอน เจอพลังผลหมาป่าผมแน่ แต่ก็ดูเหมือนว่าในครั้งนี้เนี่ยจะมีเทพเจ้านะทุกคนทำการตีเจ้าไส้เดือนทะเลอยู่ ก็ดูเอาดิทุกคนเลือดไหลเป็นน้ำเลยก็ว่าได้ และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการแปลงร่างเป็นหมาป่า และก็ทำการเข้าไปต่อสู้เลยละกัน มาเลยเจ้าไส้เดือนทะเล เจอพลังหมาป่าผมหน่อย และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการจู่โจมแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าผมก็ได้ทำการจู่โจมไปแค่นิดเดียวเอง เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมันมีเทพเจ้าอยู่นะทุกคน เทพเจ้าเบคอน ดูดิ มันก็เกินไป แต่สิ่งที่ผมดันได้มาแล้วก็ ผมดันได้กล่อง tier หนึ่งอีกเหมือนเดิม เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย ดวงโคตรเกลือเลย มาเลยมาดูกันเลยดีกว่าว่าในครั้งนี้เนี่ยผมจะได้ผลอะไรกัน มาเลย จะได้ผลอะไรกันน่าจะได้ผลอะไรกันน่าแต่สิ่งที่ผมดันได้มาแล้วก็ ในครั้งนี้ผมดันได้ผลชอปเปอร์อีกเหมือนเดิมเฉยเลยว่ะทุกคน เฮ้ย โคตรเกลือเลย คลิปที่แล้วผมก็ได้ผลชอปเปอร์ ในคลิปนี้อีก ผมก็ยังมาได้ผลชอปเปอร์อีก แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมในวันนี้เนี่ย ผมได้แต่ผลสัตว์วะทุกคน ได้แต่ผลสัตว์ล้วนๆเลย ก็เหมือนเดิมนะทุกคน skill ของผลชอปเปอร์เนี่ยก็มีแต่ skill ที่สามารถแปลงร่างได้เท่านั้นนะทุกคน skill ของผลชอปเปอร์เนี่ย เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ว่าผลชอปเปอร์เนี่ยมันจะตีเจ้าทะเลได้อีกเหมือนเดิมหรือเปล่าวะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลย ในตอนนี้เนี่ยเจ้าไส้เดือนทะเลเนี่ยมันก็ได้ทำการเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการเดินทางไปหาเจ้าไส้เดือนทะเลด่วนเลย มาเลยเจ้าไส้เดือนทะเล มาเจอกับผลชอปเปอร์ผมหน่อย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะทุกคน ว่าในครั้งนี้ผมจะได้กล่อง tier อะไรกัน ขอกล่อง tier สามทีเถอะ ในวันนี้เนี่ยยังไม่ได้กล่อง tier สามเลย มาเลยเจ้าไส้เดือนทะเล และผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการกลายร่างเป็นชอปเปอร์ร่างยักษ์ และก็ทำการตบเจ้าไส้เดือนทะเลแบบนี้ไปเรื่อยๆ มาเลยเจ้าไส้เดือนทะเล แต่ว่าข้อเสียนะทุกคน คือมันไม่สามารถบินได้ และผมก็จมน้ำตายเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห โคตรแย่เลย มาเลยเจ้าไส้เดือนทะเล ในครั้งนี้เนี่ยผมไม่ยอมแพ้แน่นอน และผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการกลายร่างเป็นชอปเปอร์ร่างยักษ์อีกเหมือนเดิม แต่ว่าผมก็ต้องระวังนะทุกคน ระวังตกน้ำตายนี่ดี และผมก็ไม่รอช้า ทำการใช้ชอปเปอร์ร่างยักษ์เนี่ย ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ สู้แล้วก็สู้อีก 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 จนในตอนนี้เนี่ย เจ้าไส้เดือนทะเลทุกคน มันก็ได้ทำการตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่ผมนั้นได้มาอีกแล้วก็ ผมก็ได้กล่อง tier หนึ่งอีกเหมือนเดิม ก็บอกได้คำเดียวเลยว่า โคตรเกลือเหมือนเดิมเลย มันก็เกลือจริงๆเลยนะเนี่ย งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ